วัดแก้วโกรวาราม พระอารามหลวง จากเริ่มต้น ที่ หลวงปู่สิงห์หรือพระราชสุตกวี เป็นเจ้าอาวาส วัดแก้วที่นี่ เรายังไม่มีอาคารที่เป็นอาคารพาณิชย์ วัดก็ยังไม่ได้มีการพัฒนา จากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ บริษัทที่ผ่องพาณิชย์จำกัดโดยคุณชวนภูเก้าล้วน ก็เข้ามาเช่าที่ของวัด พัฒนาเป็นศูนย์การค้ามหาราชเป็นอาคารพาณิชย์ แล้วก็สร้างเสร็จไปแล้วนะครับหกร้อยกว่าคูหา ต่อมาเมื่อหลวงปู่สิงห์มรณภาพ ก็มีทางด้านของพระสุตาวุฒวิสิทธิ์ มาเป็นเจ้าวาด และต่อจากนั้นมาก็ท่านเจ้าคุณปัญญาวุฒิธรรมคณี บัดนี้เราก็มีเจ้าวาดท่านใหม่ ก็คือ พระวชิระปัญญาวุฒิ มาเป็นเจ้าวาด จากการที่เราได้เห็นนะครับว่า จากตั้งแต่หลวงปู่สิงห์เป็นต้นมาถึงวันนี้นั้น ความเปลี่ยนแปลงของวัดแก้วกรวารามนั้นในพื้นที่ของเขต ทางด้านของ พุทธาวาสเขตสังฆาวาส ก็ได้มีการพัฒนาขึ้นมามากมาย เช่นในเรื่องของทางด้านของพระอุโบสถ ทางด้านของ บริเวณพื้นที่ต่างๆรวมถึงอาคารต่างๆและก็พื้นที่ที่มีการจัด ให้มีการจอดรถได้ และที่กำลังดำเนินการอยู่ขณะนี้ก็คือพระมหาธาตุเจดีย์ สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่พูดถึงนั้น ไม่อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าไม่มีรายได้จากทางด้านของศูนย์การค้ามหาราช แต่อยากจะเรียนนี้นะครับว่า จากการเช่านานปีบัดนี้นั้นสัญญาได้หมดไปแล้วนะครับ และทุกอย่างนั้นก็สร้างเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว วันนี้วัดแก้วมีอาคารถึงหกร้อยกว่าคูหา ถ้าคิดเป็นเงินแล้วก็สองเกือบสองสามพันล้านบาท และรายได้ที่เกิดขึ้นนั้นเดือนละล้านกว่าบาท ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นรายได้ที่มีการนำมาในการพัฒนาวัดเพราะฉะนั้นวัดแก้วกรามนั้นไม่จำเป็นต้องอาศัยกฐิน ซึ่งต้องมาทุกปีเมื่อมีรายได้ที่มั่นคงแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่วัดนั้นพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว เมื่อก่อนนั้นทางด้านของ คุณชวนเองผมเองเคยเข้ามาเป็นประธาน กรรมการในการบริหารในการพัฒนาวัด แต่สิบกว่าปีมานี้ครับ ทางด้านของพวกเราครับ ไม่ได้เข้ามา เป็นคณะกรรมการในการบริพัฒนาวัดแก้ว จึงมีแต่บุคคลจากภายนอกหลายหลายหน่วยงานที่เข้ามาพัฒนาเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็เป็นที่มาครับว่าทางบริษัทที่ผ่องนั้นไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องของการเข้ามาพัฒนาการเข้ามาบริหารจัดการในวัด เพราะฉะนั้นการที่มี การพูดคุยกันหลายๆเรื่องนะครับว่า วัดนี้เป็นของ ทางด้านของบริษัทที่ผ่องวัดนี้เป็นของตระกูลพระกรุณ อย่าเชื่อนะครับไม่ใช่ครับ และนอกจากนั้นแล้วทางด้านของ ด้านของการฌาปนกิจศพเนี่ยนะครับที่เมรุวัดแก้ว ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่มีการพูด ทำให้เกิดการเข้าใจผิด เพราะว่าทางวัดเองขณะนี้ครับได้มีการต่อเติมได้มีการสร้างอาคารขึ้นมาในเรื่องของการจัดเลี้ยงอาหารต่างๆนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นหลายคนก็เข้ามาแล้วก็เห็นมูลที่ นายวิพองนางกีภูเก้าล้วนซึ่งเป็นอาคารที่สร้างขึ้นมาเพื่อวาง ศพนะครับในการบำเพ็ญกุศลก็เข้าใจว่า ทั้งหมดนี้นะครับในส่วนของ ฌาปนสถานตรงนั้นหรือว่าอาคารสำหรับบำเพ็ญกุศลศพนั้น เข้ามาบริหารจัดการโดยบริษัทสีผ่องพาณิชย์จำกัด ก็เรียนครับว่ามันไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นวัดบริหารเองทั้งสิ้นนะครับขอให้เข้าใจให้ถูกต้องด้วยสิ่งต่างที่มันเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราทุกวันนี้เป็นปัญหา เพราะความไม่เข้าใจ ผมอยากจะบอกว่าต่อไปนี้เราต้องมาทำความเข้าใจกันใหม่ครับ ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดครับหนึ่งก็คือ ท่านได้ฟังอะไรมา หรือได้อ่านอะไรมา สองท่านต้องคิดแล้วนะครับว่าสิ่งต่างๆที่ได้ยินได้ฟังมาทั้งดีไม่ดีนั้นต้องคิดว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่เมื่อไม่มั่นใจครับ สามก็คือท่านต้องถาม ถามผู้รู้ ถามคนที่เขามีส่วนที่เกี่ยวข้อง สี่ครับ เมื่อเราได้ยินได้ฟังข้อความที่ชัดเจนแล้ว ถึงไปพูดหรือไปเขียนอันนี้ครับผมอยากให้ทุกคนนั้นได้ถือปฏิบัติแล้ว ก็เชื่อว่าบ้านเมืองของเราจะดีขึ้น กระบี่ของเรานั้นบอกว่า คนกระบี่ดีทุกคน กระบี่เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารักหากว่าเราได้ฟังอะไรมาแล้วเราไม่ได้คิดล่ะครับเราพูดต่อเลย บอกคนนี้ไม่ดีท่านก็ได้ฟังมาเอาไม่ดีไม่ดีไม่ดีแล้วปรากฏว่าไม่ใช่อย่างนั้นตรงนี้ครับเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราต้องสร้างสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ สร้างสิ่งที่ดีงามขึ้นเกิดขึ้นกับบ้านเมืองของเราไม่เช่นแล้วเราจะมีคำขวัญที่ว่ากระบี่เมืองน่าอยู่ ผู้คนน่ารักหรือจะมีคำขวัญที่ว่า คนกระบี่ดีทุกคนได้อย่างไรครับ